ท่านผู้ชมนู่นปลาคอใหญ่ นะ นู่น อยู่กับพานจันนี่ เราเริ่มจับกันแล้วครับน้ำไม่แห้งโอเคผ่าน โอ้สวยงาม ทีมงานของเราก็ลงเรื่อย พลานดุกคุมเครื่องอยู่ เดี๋ยวก็ไม่ได้มานะจะบอกให้ ถ้ามันหลุดแล้วมันจะเอาไม่ได้ โอ้สุดยอด ไปดูทีมงานก่อน นี่ครับทีมพลานใหญ่เรา ขึ้นเหลาไฟเนาะ <laughs> เอา ได้บอ ครับท่านผู้ชม ทีมงานเราได้อีกแล้ว นี่ ครับท่านผู้ชม โอเคสวยสวยสวย โอเค ผ่าน ไปแล้วครับขึ้นไปแล้วไปดูฝั่งโน้นงานพรานด้วงพรานเสรีพรานลุงเล็ก พอยิกไฟนี่ปลาลงหลาง ตัวเตอปะ เหล็กเดียวไปได้ตรงโน้นตัวหนึ่งอยู่ มันลงไปจากนี่แล้ว แค่นี้ แค่ได้อยู่ จึงเหล็กเดียวผ่าไปจากนี่ตัวนั้นก็เท่า
นี่เติบตัว
<laughs>
เนี่ยแต่เนี่ยวะ
ก็มายมกำลัง เก็บคลองแรก
เอาตรงนี้อย่างไรเนี่ยเย็บแต่เดียว
ยังอยู่ใช่
อยู่ ตามมัน
ตัวยานมั้ย เที่ยวหน้าป่ามันตายเนาะ
ตีใจ มาโยนมาเลยจ้ะ
นี่มันอยู่
โอ้ร้อนไว้ตรงนี้
น้ำปามแต่จะคุยออกไปก่อน มันก็
ร้อน โอ้เปลือกห้อยกันจัง นี่ไม่จบ ลองดูตัวใหญ่นี่ก่อน